ทุกคนครับช่วงปีใหม่นี้นะฮะป้ายนี้นะครับที่อาจารย์ให้ดูเนี่ยคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นป้ายมงคลเขาเรียกว่าป้ายไปแก้ฮวงจุ้ยในบ้านฮวงจุ้ยในบ้านของเราถ้าเกิดไม่ดีนะฮะเราใช้แผ่นนี้ไปติดที่บ้านของเราแถวแรกนะครับบวกได้นะครับเมื่อบวกเป็นตัวเลขแล้วนี่นะฮะแต่แถวแรกเนี่ยนะฮะมันจะได้ เหลือเลขตัวเดียวได้เจ็ดนะครับต่อมาแถวที่สองนะครับบวกแล้วให้เหลือเลขตัวเดียวได้แปดแถวที่สามบวกแล้วให้เลขตัวเดียวนะฮะเช่นอันนี้ไม่ได้ ก็ได้ ได้เก้านะครับแถวนี้ก็หมายความว่าเจ็ด แปด เก้านะฮะนี่คือเลขกลุ่มตระกูลมังกรเราติดในบ้านแก้ปรับฮวงจุ้ยเรียกการเงินเรียกทรัพย์ได้ดีที่สุดตอนนี้หลายคนเอาไปติดแล้วก็รู้สึกว่าโชคดีลูกศิษย์ลูกหานั้นก็คือนี่ฮะตัวนี้ก็คือไต่กิ๊กไต่ลีโชคลาภมหาศาลนะครับตัวนี้ก็ตัวใช้ตัวมึงที่ตัวประตูเขาเรียกว่าประตูของจีน ภาษาจีนเขา เลขนี้ก็เขียนว่าเลขที่บ้านมหาเศรษฐีบ้านนี้รวยนะครับแล้วข้างล่างนี้เขียนว่าบ้านมังกรนั่นท่านไปติดนะหนึ่งชุดนะฮะอาจารย์ก็มีนะครับท่านสามารถติดต่อมาได้นะเอาไปติดบ้านของท่านได้ตลอดทุกปีไม่ใช่เฉพาะปีนี้นะทุกปีเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวปรับฮวงจุ้ยของคนจีนเขานะครับเป็นตำราของจีนนะฮะศาสตร์จีนดวงจีนห้าแถวนะครับอันนี้สวยมากนะครับหนึ่งแผ่นนะฮะ แผ่นที่สองนะครับก็จะเป็นแผ่นนี้อันนี้สำหรับติดเรื่องของเลขที่บ้านนะครับเลขที่บ้านของท่านถ้ามันไม่ดีหรืออะไรก็ไปติดคู่ให้มันนั้นปรับเลขที่บ้านนะฮะเรียกว่าโจมเรียกว่าชุดนี้ไปโจมตีเลขที่บ้านมันเสียจะกลายเป็นกลุ่มดีทันทีนะครับอาจารย์ก็จะขายแล้วก็จะมีแล้วก็จะมีแผ่นสำหรับพกติดตัวด้วยนะครับแถมให้ฟรีด้วยนะฮะอีกหนึ่งแผ่นแล้วก็จะมีคู่นี้ครับอันนี้คือกระดิ่งแปดเซียนเก้ามังกรนะครับอันนี้ก็สามารถเอาไปติดหน้าบ้านได้ทั้งหมดเนี่ยสามชิ้นแล้วก็จะมีแบบแผ่นที่พกติดตัวอีกสามชิ้นนะครับรวมทั้งหมดนี่นะฮะก็เท่ากับสี่ชิ้นนะฮะสี่ชิ้นนะครับสี่อันเนี้ยนะครับอาจารย์คิดเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด บาท หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด บาทครับใครสนใจก็ทักมาหาอาจารย์เอาไปติดบ้านของท่านนะครับหรือจะซื้อไปฝากเจ้านายซื้อให้ลูกหลานเปิดร้านค้านะครับคุณพ่อคุณแม่เปิดร้านค้าขายหรืออะไรก็ตามทีบริษัทของท่านไปติดไว้เป็นสิริมงคลนะครับตัวเลขนี้ไม่ใช่ผมมาเองนะฮะเป็นของครูบาอาจารย์นะครับแล้วผมก็มาทำให้ท่านไปติดบ้านเรือนของท่านคนจีนจะติดนะเรียกภาษาจีนนะครับภาษาจีนก็เป็นแบบนี้ฮะส่วนมากเขาจะติดตามบ้านเรือนเขาเรียกว่าตุ้ยเลี้ยงเขาติดซ้ายขวาที่เป็นสีแดงเห็นไหมหน้าบ้านแต่นี้เราทำให้เป็นมาตรฐานแล้วก็มีความสามารถติดได้มันไม่สีมันไม่ซีดนะฮะแบบนั้นจะซีดเร็วนะฮะก็ติดไว้นะครับเป็นสิริมงคลนะครับหลายคนสนใจก็ทักมาส่วนท่านที่จะดูดวงอาชีพหรือปรึกษาเรื่องฮวงจุ้ยปรึกษาเรื่องตัวเลขนะครับหรืออื่นๆก็พูดคุยกับอาจารย์ได้โดยการโทรศัพท์มาทักไลน์มาก็ได้ครับยินดีให้คำปรึกษาวันนี้ด้วยความปรารถนาดีจากกระผมซินแสริชาเซียอย่าลืมกดหัวใจกดแชร์กดติดตามไว้นะครับวันนี้ยังมีและยังมีคลิปอื่นๆนะดีๆกดตามไปดูให้ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ